ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับสำหรับวันพฤหัสที่ 12 นะครับ สิงหาคม 2564 นะครับครั้งที่แล้วมานะครับวันพฤหัสที่แล้วผมก็ได้ติดค้างท่านผู้ฟังนิดหนึ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อที่จะนำมานำเสนอกันในวันนี้นะครับผมว่าจะนำข้อ แนวคำวินิจฉัยคดีปกครองสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับสื่อ เข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองเพชรบุรีและแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับที่เป็นหลักในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับที่น่าสนใจจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้ในหัวข้อที่เกี่ยวกับ การ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับละเลยต่อหน้าที่ นะครับตามที่กฎหมายกำหนด ให้ปฏิบัตินะครับผมก็จะนำมาพูดคุยต่อเนื่องกันในวันนี้ ท่านผู้ฟังครับทุกวันพฤหัสบดีของเดือนนะครับในระหว่างเวลา 13:30 น.ถึง 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับผมเองนะครับผู้อำนวยการกลุ่มสนับสนุนงานคดีและบังคับคดีปกครองสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับก็ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับนำข้อ ติติงนำข้อเสนอ นำข้อห่วงใยของผู้บริหารศาลนะครับมาพูดคุยผ่านสื่อทางสวท.เพชรบุรีนะครับในระบบ FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับนำสาระดีๆนะครับ หลายหลายครั้งที่ผ่านมาคดีปกครองนะครับก็จะมีการนำเสนอในหัวข้อเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองบ้างนิติกรรมทางปกครองเกี่ยวกับการออกคำสั่งทางปกครองเกี่ยวกับกฎบ้างนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องละเมิดซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับหลายคนได้รับฟังหัวข้อดังกล่าวไปมากพอสมควรแล้วนะครับ เช่นเดียวครับวันนี้เองนะครับภายหลังจากที่เรา ได้รับข้อเสนอดีๆจากการนั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับได้มีประชาชนทั่วไปนะครับแนะนำรายการเข้ามาโทรเข้ามาคุยกับผมบ้างนะครับผมออกไป ทาง พื้นที่บ้างนะครับก็ได้รับเสียง ตอบรับมาพอสมควรว่าอยากจะฟังหัวข้อนั้นบ้างหัวข้อนี้บ้างนะให้มันเป็นที่หลากหลายนะครับผมก็ รับฟังนะครับแล้วก็ยินดีแล้วก็รู้สึกว่า อบอุ่นใจนะครับที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับผมก็ จะรับคำแนะนำคำท้วงติงตรงนี้เข้ามาปรับเปลี่ยน นะครับให้มันเหมาะสมนำเรื่องต่างๆเข้ามาพูดคุยให้มันหลากหลายขึ้นมาครับท่านผู้ฟังขอขอบพระคุณที่ติดตามรายการเรานะครับท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะนำมาพูดคุยนะครับก่อนอื่นก็ต้อง เอาความห่วงใยนะครับเอาข้อห่วงใยทางผู้บริหารศาลปกครองมาฝากกับท่านผู้ฟังนิดหนึ่งนะฮะท่าน ชัดชัยนิติภักดิ์นะครับท่านอธิบดีศาลปกครองเพชรบุรีเองนะครับและคุณพิไลรัตน์เทียนทัศน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับความห่วงใยข้อห่วงใยในการดูแลประชาชนนะครับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับมีแนวโน้มที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้ต่อไปนะครับท่านผู้ฟังไม่รู้ว่า จะจบสิ้นลงยังไงผมก็ยังนึกไม่ออกเลยนะครับแล้วมันมีแนวโน้มที่จะรุนแรงทวีความรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับข่าวสารที่รับฟังเมื่อตอนเช้า ผมก็ได้รับก็ตกใจเหมือนกันว่าแล้ว ทางรัฐบาลเขาก็มีมาตรการต่างๆออกมานะครับประกาศให้เป็นพื้นที่จังหวัด เพชรบุรีเองนะฮะตั้งแต่วันที่3สิงหาเป็นต้นไปเนี่ยให้อยู่ในระดับที่มีความเข้มข้นสูงสุดนะครับท่านผู้ฟังนะฮะก็ต้องทำใจกันนิดหนึ่งในมาตรการของรัฐนะครับรัฐก็พยายามที่จะคิดหาวิธีการที่จะหยุดยั้งระงับตรงนี้ให้ได้นะครับก็ วิงวอนก็ ให้ความช่วยเหลือนะครับให้ความร่วมมือกันด้วยนะครับท่านผู้ฟังด้วยความห่วงใยนะครับผมเองก็ไปทำรายการที่สวท.เพชรบุรีไม่ได้ ผมก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่โดยการจัดทำรายการอยู่ที่ สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับแล้วก็ใช้สื่อสารสนเทศนี่แหละนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับใช้โดยวิธีการส่ง ข้อมูลข่าวสารส่วนนี้ไปทางระบบสารสนเทศนะครับท่านผู้ฟังนะฮะผมไม่ได้ไปทำรายการที่สวท.เพชรบุรีนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ฟังเห็นทาง Facebook Live แล้วห้องส่งของสถานีวิทยุกระจายเสียงสวท.เพชรบุรีทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับขออธิบายตรงนี้นิดหนึ่งกับท่านผู้ฟัง สำหรับอุทาหรณ์คดีปกครองในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังน่าสนใจนะครับท่านผู้ฟังลองติดตามรับฟังดู นะครับ หน้าที่ในทางปกครองผมเอ่ยตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะ มาเรียนรู้ทำความเข้าใจเบื้องต้นกันนิดหนึ่งนะครับหลักกฎหมายที่ศาลปกครองจะนำมาวินิจฉัยอุทาหรณ์คดีนี้มาจากหลักอะไรนะครับ กฎหมายที่ให้ฝ่ายปกครองในการจัดทำบริการสาธารณะ นะครับ ก็นึกง่ายๆว่ามีสองด้านนั่นแหละครับท่าน ด้านหนึ่งนะครับคือด้านบวกนะฮะด้าน เหมือนเหรียญบาทนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นด้านเหรียญหัวใช่ไหมฮะอีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านก้อยด้านหัวก็คือหน้าที่ภารกิจต่างๆกิจกรรมบริการสาธารณะที่ฝ่ายปกครองมีหน้าที่จะต้องจัดทำแต่การจัดทำกิจกรรมดังกล่าว ในขณะเดียวกันนั้นกฎหมายก็จะกำหนดไว้ในกฎหมายทุกฉบับ นะครับนั่นคือด้านหัวอีกด้านหนึ่งครับด้านก้อยด้านก้อยก็คือภาระหน้าที่เหมือนกันกิจที่ต้องกระทำโดยความรับผิดชอบนะครับของฝ่ายปกครองเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยผลของกฎหมายก็ได้ทางด้านลบก็คืออำนาจทั่วๆไปหน้าที่โดยทั่วๆไปนะครับหน้าที่โดยทั่วๆไปไม่ได้กฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะเช่นอะไรครับท่านผู้ฟัง ท้องถิ่น เทศบาลเมืองเทศบาลนครเทศบาลตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.นั่นแหละครับอบจ.นะ ก็จะมีกฎหมาย กำหนดการบริการสาธารณะทำบริการสาธารณะภายในของเขาอยู่ในส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าที่โดยทั่วๆไปนะครับเทศบาลก็มีหน้าที่ในการดูแลความทุกข์สุขเก็บรักษาความ สะอาดนะฮะเห็นพบเห็นสิ่งที่ ไม่เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาก็มีอำนาจที่จะเข้ามาดูแลได้โดยไม่ต้องร้องขอ นะครับอย่างที่มีกฎหมายกำหนดนะครับท่านผู้ฟังครับท่านนึกภาพออกไหมครับว่า ท่านจะไปขอใบอนุญาตขับ รถยนต์นะฮะขับรถยนต์สักคันหนึ่งท่านมีรถยนต์ท่านก็ต้องไปยื่นคำขอต่อ ขนส่งจังหวัดใช่ไหมครับท่านก็ต้องเกิดโดยการมีการยื่นคำขอเพราะกฎหมายก็เขียนบอกว่า คุณก็ต้องไปยื่นคำขอซะก่อนใช่ไหมครับ เราจะไปขอ ออกต่ออำเภอนะครับให้ออกบัตรประชาชนให้เรานะครับออกเลขทะเบียนบ้านให้เราเราก็ต้องไปยื่นคำขอนะครับนี่คือทางฝั่งที่ด้านหัวนะครับอธิบายกันสั้นๆยากเข้าใจง่ายๆนะครับเอาไปกฎหมายปกครองฉบับประชาชนเนาะเพื่อที่จะให้เข้าใจโครงสร้างตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งหน้าที่โดยทั่วไป ไม่มีกฎหมายกำหนดละครับท่านพบเห็นท่านขยะมันล้นเมืองนะครับ สุนัขเห่าหอน หรือว่ามูลสุนัขมูลไก่นะครับมันก่อให้เกิดโรคระบาดสัตว์นะครับ เหมือนกับในขณะนี้ใช่ไหมฮะที่เกิดขึ้นโรคติดต่อในสัตว์ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นใน กระบือหรือว่าเกิดขึ้นใน ประเภทสัตว์เลี้ยงในบ้านนะวัวควายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ช่วงระบาดตอนนี้ ท่านเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นท่านก็มีหน้าที่เข้าไประงับยับยั้งการแพร่ระบาดได้เลยนะครับไม่มีกฎหมายต้องใครจะต้องไปร้องขอก่อนหรอกนะท่านพบเห็นท่านก็อำนาจหน้าที่และอำนาจตรงนี้ท่านก็เกิดขึ้น ถือว่าเป็นอำนาจโดยทั่วๆไปนะครับท่านผู้ฟังนี่คือผมอธิบาย โครงสร้างอำนาจหน้าที่และอำนาจของฝ่ายปกครองฉบับย่อๆให้ฟังสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาอุทาหรณ์คดีปกครองในเรื่องนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ ในอุทาหรณ์คดีปกครองในเรื่องนี้นะครับท่านผู้ฟังนะฮะในช่วงเทศกาลสำคัญหรือของทางราชการ นะฮะกำหนดเป็นวันหยุดนะฮะ มติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันนั้นวันนี้เป็นวันหยุดราชการต่อเนื่องกันฮะหลายคนก็เคยได้ยินได้รับฟังใช่ไหมครับท่านผู้ฟังนะฮะเช่นว่าเทศกาลขึ้นปีใหม่เห็นไหมฮะเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ เทศกาล2วันนี้เป็นเทศกาลวันหยุดยาวนะครับต้องเข้าใจว่าประชาชนหลายคนรายการเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็โอ้โหดีใจนะฮะอยากได้กลับบ้านนะฮะเป็นวันครอบครัวจะได้ไปพบญาติกันในวันนั้นนะครับ ซื้ออะไรมาก็จะได้มีความ แลกเปลี่ยนกันในวงญาตินะครับเป็นจารีตประเพณี เป็นวัฒนธรรมนะครับของคนไทยนะครับแบบฉบับไทยๆเรานี่แหละนะครับประชาชนหลายคนที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ดีนะครับหรือเมืองสำคัญสำคัญเมืองใหญ่ๆนะครับก็อยากจะออกไปต่างจังหวัดไปหาครอบครัวนะครับ นี่คือวัฒนธรรมจารีตประเพณีที่สังคมไทยเราสืบทอดกันมานะครับปัญหามันเกิดตรงไหนครับท่านผู้ฟังปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อหลายคนออกไป พบครอบครัวที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะก็มีการทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งทรัพย์สินไว้ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นห่วงไงครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ตำรวจนครบาลเจ้าของพื้นที่เขาก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับเรื่องทรัพย์สินของท่านผู้ฟังทิ้งบ้านไปทีละ 3-4 วันนะครับก็ทำยังไงครับก็คิดโครงการหนึ่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมเองผมนั่งดูนั่งฟังคำวินิจฉัยฉบับนี้ผมก็ยังมี น่ารับฟังอยู่นะครับว่าเขามีความคิดดีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะกล้าที่จะเอื้อมกล้าที่จะก้าวกล้าที่จะเอาทรัพย์สินนะฮะเอา ในชีวิตทรัพย์สินของคนอื่นนี่เข้ามาดูแล นะเป็นภารกิจในการจัดทำบริการสาธารณะ ในด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้ประชาชนนะครับ รักษาฟรีด้วยนะฮะเป็นเรื่องดีมากเลยครับแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้คิดว่ามันในความดีอยู่นั้นมันก็ส่งผลเสีย ส่งผลกระทบให้กับประชาชนได้เหมือนกันถ้าเกิดความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ จะปลอดภัยไหมหรือว่า ดูแล้วประชาชนอีกฝั่งเจ้าของทรัพย์สินจะปลอดภัยไหมนะครับเป็นอุทาหรณ์ที่ผมนำมาพูดคุยกับประชาชนในวันนี้ว่าฝากบ้านไว้กับตำรวจมันเป็นยังไงนะครับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ 318/2544 318 นะครับปอ่าง 318/2544 มีคำอธิบายกับท่านผู้ฟัง นะฮะ เหตุการณ์ในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ฟังติดตามรับฟังดูนะครับ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเลยนะครับข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับที่เป็นตัวละครในเรื่องนี้นะครับเขาทำอะไรครับเขาก็คิดดีนะครับว่า ในโครงการนี้นะฮะเมื่อประชาชนทั่วไปเนี่ยออกไปนอกพื้นที่ในระหว่างวันหยุดราชการหยุดยาวนะครับหลายหลายวันเนี่ยก็จะต้องทิ้งพื้นที่ ทิ้งทรัพย์สินทิ้งบ้านออกไป ต่างจังหวัดกันทั้งครอบครัวแน่นอนนะฮะก็ ถ้ามี คนที่จะมาจ้องทำลายทรัพย์สินมาจ้องลักทรัพย์นะขโมยพวกนี้ก็จะทำให้ประชาชนทั่วไปได้รับความเดือดร้อนเพราะเขารู้ไงครับว่าช่องทางที่เขาจะ มาแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้ จากคนที่ออกไปข้างนอกนะครับทิ้งบ้านไว้นะฮะเขาก็รู้อยู่ว่าวันนั้นนะไม่อยู่แน่นอนละนะครับ ก็ตำรวจก็ด้วยความหวังดีนะเขาคิดโครงการหนึ่งเป็นว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ นะครับตำรวจดูแลให้ว่าดังนั้นเถอะนะครับท่านผู้ฟัง เมื่อ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจัดทำโครงการนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับผบ.ตร.ก็ชมเชยเลยก็อนุมัติเลยทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะฮะวันสงกรานต์นะครับก็จะทำรายการอันนี้ดังกล่าวมาทุกครั้งนั่นแหละนะครับผบ.ตร.ก็อนุมัติโครงการนะฮะตำรวจก็มีหน้าที่ทันทีนะครับตามกฎหมายว่าด้วย การปรับปรุงทบวงกรมนะครับปี 2545 นี่แหละกำหนดอำนาจหน้าที่ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ดูแลความทุกข์สุขความเดือดร้อนนะฮะรักษาความสงบเรียบร้อยโดยทั่วไปให้กับประชาชนนะโครงการนี้เห็นว่าเป็นอย่างนั้นสอดคล้องกับแนวนโยบายของ สำนักงานก็เลยทำไงล่ะครับอนุมัติโครงการนะครับ อยู่มานะครับเมื่อชาวบ้านเนี่ยนะรายหนึ่งนะฮะเป็นว่านายเขียวละกันนะฮะเขาก็จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะฮะเนื่องจากเขาต้องเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลปีใหม่ 4-5 วันนะก็เข้าร่วมโครงการเลยไปสมัครลงโครงการกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไงครับท่านผู้ฟังนะฮะลงสมัครเสร็จแล้วตำรวจก็รับเป็นหน้าที่นะครับถึงเวลาเนี่ยนะเขาก็ต้องมีหน้าที่จะไปต้องตรวจตานะฮะตามที่โครงการได้กำหนดขึ้นมานะฮะวิธีปฏิบัติทำไงอะครับท่านผู้ฟัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ออกกฎเกณฑ์บอกว่าเอาการดูแลทรัพย์สินของเขาเนี่ยนะเมื่อรับ ความทุกข์ของเขามาใส่ไว้ในความทุกข์ของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องไปตรวจตานะฮะโดยการติดตั้งตู้แดง นะครับท่านผู้ฟังคงพบเห็นนะครับติดตั้งตู้แดงไว้ตู้หน้าบ้านนะฮะในขณะเดียวกันก็เอาสมุดเล่มหนึ่งนะฮะเพื่อทำหน้าที่ในการบันทึกตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเวลานั้นนะ ร้อยตำรวจโท ขอคอคองออะไรก็แล้วแต่นะมาตรวจเวลานั้นเวลานี้เพื่อที่จะควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับนี่คือการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่ไม่เป็นเช่นนั้นสิครับ วันหนึ่งนะฮะปรากฏว่าในพื้นที่ที่เขาร่วมโครงการเนี่ยนายเขียวเข้าร่วมโครงการนี่มีข้อมูลมาขึ้นบ้านเขานะฮะได้ทรัพย์สินไปหลายรายการนะครับ ค่าเสียหายก็มีมูลค่า เกือบแสนบาทนะครับเพราะว่า เขาก็มั่นใจว่าเขาฝากบ้านไว้ตำรวจเขาจะได้รับความปลอดภัยไงครับนี่คือความเชื่อมั่นความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นนะฮะตำรวจเขาก็อ้างว่ามันเกิดการ ต้องจัดเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งไปดูแล การประชุม ระดับ นโยบายของต่างประเทศเขาเรียกว่าการประชุมในระดับผู้นำเอเปกนะครับต้องแบ่งเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับไปดูแล ความปลอดภัยให้กับการประชุมดังกล่าวด้วยนี่นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็มีอยู่จึงมีหน้าที่ ลดลงนะครับไม่เพียงพอก็เลยไม่ได้ไปตรวจ บ้านของผู้ฟ้องคดีนี่ไงครับความบกพร่องในหน้าที่ตรงนี้ เมื่อตัวเองมีหน้าที่นะครับหน้าที่ที่ตัวเองยื่นเข้าไปช่วยเหลือประชาชนประชาชนก็คาดหวังนะครับที่จะได้รับความปลอดภัยนะครับได้มีการคาดหวังและก็มั่นใจว่าตัวเองเอาทรัพย์สินไปฝากไว้ตำรวจและจะได้รับความปลอดภัย นะครับเมื่อการสูญหายการเสียหายมีขโมยมาลักทรัพย์ในบ้านของเขา ที่อยู่ในความดูแลนะครับตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับเขาก็ฟ้องสำนักงานตำรวจ แห่งชาตินะครับที่เป็นต้นสังกัดนะครับให้รับผิดชอบจากการสูญหายของทรัพย์สินของเขา นะครับ เรื่องนี้ ศาลปกครองสูงสุดท่านก็วินิจฉัยบอกว่าเมื่อตำรวจนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตำรวจนครบาลนะครับได้ทำข้อตกลงเอาหน้าที่ของตัวเองนะครับเข้าไปดูแลความทุกข์สุขแล้วก็จะต้องดูแลให้ตลอดรอดฝั่งนะครับการที่คุณไปปฏิบัติหน้าที่แล้วคุณก็ละเลยหรือเพิกเฉยเสียไม่ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหรืออ้าง ปัญหาอุปสรรคภายในนะครับเป็นการดูแลทุกสุขของ แขกของรัฐบาลในการประชุมเอเปกนะ ศาลท่านบอกว่าฟังไม่ขึ้นนะครับคุณจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายให้กับประชาชนนะครับในส่วนนี้อันนี้คือหลักหนึ่งแนวคำวินิจฉัยคดีปกครองดีๆที่ศาลปกครองวินิจฉัยไว้เป็นอุทาหรณ์ในคดีนี้นะครับว่าจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเพื่อการละเมิดนะครับอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ ให้กับผู้ฟ้องคดีนะครับเป็นเงินจำนวนหนึ่ง นะครับพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับภายใน30วันนับแต่วันคดีถึงที่สุดนะครับท่านผู้ฟังครับอุทาหรณ์คดีปกครองในเรื่องนี้ นะครับเป็นเรื่องอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้เกิดข้อ ผิดพลาดหรือฝ่าฝืนกฎหมายอะไรมากนักนะฮะต่าง ฝ่ายปกครองเองก็มุ่งหมายนะครับที่จะดูแลความทุกข์สุขนะครับความเดือดร้อนให้ประชาชนนะครับแม้จะเป็นหน้าที่ ที่เป็นเรื่องของ ส่วนตัวของประชาชนบ้างรวมอยู่บ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อตัวเองนะฮะรับหน้าที่ ตรงดังกล่าวนั้นนะเข้ามา ก็ต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับถ้างั้นใคร จะไปดูแลในส่วนนี้ได้ใช่ไหมครับท่านผู้ฟังนะครับประชาชนทั่วไปเห็นว่ารัฐเข้ามาเราก็เกิดความมั่นใจนะฮะเมื่อความมั่นใจแล้วก็ต้องทำให้เกิดความมั่นใจนั้นนะเกิดผลในทางปฏิบัติไม่ใช่ว่าทำไปกึ่งกึ่งกลางกลางแล้วก็ถอยออกมาทิ้งร้างเข้าไปแล้วก็เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของเขานะครับท่านผู้ฟังนั่นคือหน้าที่ในทางปกครองที่ผมหยิบยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์ในคดีนี้นะครับท่านผู้ฟัง ครับท่านผู้ฟังครับ สำหรับรายการอุทาหรณ์คดีปกครองที่เราจะนำมาเสนอในครั้งต่อไปในวันพฤหัสต่อไปนะครับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเองก็จะคัดสรร อุทาหรณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องดีๆในคดีปกครองนะครับสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีในวันพฤหัสนี้ ขอจบรายการลงเพียงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ